จากโครงการที่ติดหล่ม 10 ปีนะครับสู่ถนนสายเศรษฐกิจปลดล็อกประตูบานใหญ่สู่ภาคใต้ โครงการมอเตอร์เวย์ 81 นี่ครับ บางใหญ่กาญจนบุรีเนี่ยเคยเป็นเพียงความหวังที่หยุดนิ่งมานานกว่าทศวรรษนะฮะติดปัญหาค่าเวนคืนจนประชาชนต้องรอแล้วรออีกรอเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะเกิดขึ้น ปี 2562 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในขณะนั้นนะครับได้มอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ย แล้วก็ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับนายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนำทีมลงพื้นที่หาทางออกร่วมกับทุกฝ่าย แล้วก็จนคลี่คลายปัญหาค่าเวนคืนที่ยืดเยื้อมานานทำให้โครงการสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็ความสำเร็จที่เกิดจากแนวคิดและทำงานของทีมคมนาคมยุคนั้นนะครับเข้าใจปัญหาไกล่เกลี่ยหาทางออกที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายจนสามารถปลดล็อกโครงการที่ค้างมานานกว่า 10 ปีให้เดินหน้าได้เป็นจริงปรับงบประมาณเพื่อนำไปชดเชยประชาชนเพิ่มค่าเวนคืนกว่า 3 เท่า ลดงบก่อสร้างจาก 50,200 ถึง นะครับเหลือประมาณ 38,475 ล้านบาทเพิ่มชดเชยงบนะฮะเป็น 5,420 นะฮะเนี่ยฮะคือง่ายๆว่ามากขึ้นกว่า3เท่านะครับ
อืม
คนคือเรียกว่าคืนความเป็นธรรมให้กับชาวบ้านเปิดทางเดินหน้าอย่างราบรื่นมูลค่า มหาศาลให้เศรษฐกิจนะครับแล้วก็จากเส้นทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งเป็นความภูมิใจของประเทศนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง คมนาคมท่านมาริกาจิรพันธ์วานิชนะครับก็ไปเปิดไปดูความเรียบร้อยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาประตูสู่ภาคตะวันตกนะครับเขาเรียกว่า
ท่านรัฐมนตรีช่วยไปใช่ไหมคะ
East West Corridor นะครับคือเป้าหมายแรกๆเนี่ยคือเขาจะสร้างมานะฮะ จากตอนแรกท่าเรือน้ำลึกทวายเขาไล่มาเรื่อยๆขึ้นตรงนี้
อืม
M81 ไหลมาเส้นทางมาตอหม้อมาถึงนนทบุรีไหลไป ผ่านนี่แล้วครับผ่านเส้นทางมหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
ครับ
จนถึงนู่นน่ะจะลงไปถึง ภาคตะวันออกเลย
ค่ะ
พอภาคตะวันออกเสร็จปั๊บก็จะลงอ่าวไทยใส่กับแลนบิดที่
อืม
พังงาคือจะเป็นรอบเลย
อืม
คือทำให้คือครบวงจรหมดเลย
ค่ะ
แลนบิดสัมพันธ์กันกับที่พังงาต่อเนื่องแล้วก็สู่มหาสมุทรอินเดีย
อื
คืออันนี้จะไหลเป็น
อืม
ม
นี่เลยครับเราหลับตาให้ดูนี้ว่า
อืม
เส้นทางสายเศรษฐกิจ
ใช่นี่คือภูมิใจไทยสไตล์อนุทินสไตล์ศักดิ์สยามยุคเวลานั้นนะครับเขาลุยกันต่อแบบพูดแล้วทำเลย
อืม
อืม
กำลังทำต่อเนื่องเราก็ต้องจับตาดูว่านี่คือผลเต็มๆที่บอกว่าจะทำให้เป็นประตู สู่ภูมิภาคของ
อืม
เอเชียคือยกระดับคุณภาพชีวิตแล้วก็สร้างโอกาสให้คนในพื้นที่ ผมดีใจนะครับที่วันนี้เปิดได้สักทีผมก็จะไปเที่ยวเมืองกาญ
ครับ
เออ
ยังไม่ถึงท่าเรือทวายหรอก
อืม
ผมก็สบายใจได้